คนวันนี้จะทำน้ำฟักข้าวกันนะคะ
ค่ะ เริ่มจาก
นี่ เริ่มจากหั่นฟักข้าว
ผ่านะคะแล้วก็ตักเอาเม็ดใส่ในกระชอนนี่ค่ะ
นะคะ
ก็กะละมัง
เราจะใช้เยื่อสีแดงๆที่หุ้มเม็ดนี้นะคะ
ว้าว
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เนื้อเนื้อเอาแยกไว้ เนื้อเอาใส่โถปั่นเลย เอาโถปั่นมา
ขอปั้นหน่อยค่ะ ขอปั้นหน่อยนะ
จะฝันแล้วเหรอหา
เอาเนื้อใส่ไว้ในโถปั่น
เออให้ขอปั้น
มานี่เขาขอไปขูดเนื้อออก
อืม อืม
ต้องใช้เนื้อใช่ไหม
อ่า ให้ให้กิ่งเอาช้อนมาขูดเนื้อ น้องการก็ตักเม็ด
มานี่
อืม
นี่นะค่ะเออ
ช่างช่างอันนั้นไม่เป็นไรลูก แต่อย่าเอาเม็ดใส่ลงไปในนั้น เม็ดฟักข้าวกินไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปปลูกเนาะ
อืม
นะคะ เราก็จะทำให้นางสม สีมันเหมือนรกเด็กเลยอ่ะ มันแบบแดงๆมากเลยอ่ะ
อ่าแล้วเอาเนื้อให้พี่กิ่งไปแล้วก็ผ่าอีกลูกหนึ่ง
ใครเป็ด
เดี๋ยวเราขอ
เนื้อมันหาง่ายมาก
นี่นะ เราจะบอกอะไรให้ฟังว่า เออใช้มีดต้องระวังด้วยนะคะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะ
ผ่าตรงตรงกลางค่ะ อ่า
ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะทุกคน ถ้าไม่มีผู้ปกครองผู้ปกครองอยู่ก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันมันเป็นของมีคมนะชื้อแล้วก็ใส่
ได้แล้ว
เออเออ
แต่ยังไม่เกลี้ยง
นี่นะคะ
เกลี้ยงแล้วนะ
กินมันเหมือน
กินเหมือนอะไร
อะไร กินมันเหมือนแบบ
เนื้อเหมือนอะไรกิ่ง
มัน
เหมือนมะม่วงสุก
เหมือนมะม่วงสุกที่เป็นมันมีสีแดงๆตัวคนหุ้มอยู่
มันหล่นอ่ะ
ทิ้ง
ทิ้งไปเลย
ใช่มันเหมือนมะม่วงเลยอ่ะ อยากกินอ่ะ
อ่า เสร็จแล้วน้องการก็เอาเขียงออก เอาเขียงไปเก็บได้เลย
แล้วก็เอาเนื้อ เอาเนื้อมันมาให้เขา โอ้ยมันบาดเขาเลย
เอามีดไปด้วย แล้วก็เอามีดไปเก็บก่อนแล้วก็มา
มันแหลมมาก
โอเค จากนั้น
แล้วก็คน คนให้น้ำแดงๆออกให้หมด
เอามากินเหรอ
บี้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  ใช้มือก็ได้ล้างมือให้เกลี้ยงก่อนแล้วก็บี้ เอามือขยำขยำ
ยายจ๋า จะได้กินน้ำฟักข้าวแล้ว อย่านะ จะได้กินน้ำฟักข้าวแล้วใช่ไหมแม่ไม่ควรหาน้ำแน่นอนน้ำแพ้เลย
นี่นะเราไปล้างมือมาแล้ว
ไปทาง แล้วก็ขยำอ่า
มันอยากอาบน้ำ
ขยำ
เราไปล้างมือมาแล้วนะคะ
ก็เบียร์ไอ้มันมันกลัวน้องอาบน้ำให้
ขยำขยำ
อันนี้ทำอะไรใส่
ขยำ ขยำไปเรื่อยๆขยำให้สีแดงออกจากเม็ดให้หมด
ไว้ตรงนั้นก่อนอะ
กิ่งไม่ขยำกิ่งกิ่งรออันนู้นก่อน
ไปล้างมือด้วย เอ๊ะทำไมรสชาติเหมือน
มัน
มันมีแขก
เฮ้ยกินอย่าเพิ่งฟัน
น้องเอาน้ำมาแก้วหนึ่งค่ะ น้องเอาน้ำมาแก้วหนึ่ง
ไม่ได้ปาน
เอาน้ำมาเทใส่นี้หน่อย
น้องช่วยด้วย
ว้าว
มันจะได้ไหลออก
มันเหมือนซอสเออซอสมะเขือเทศเลย
เบาๆเดี๋ยวโดนโทรศัพท์ตัวเอง
มันเหมือนซอสมะเขือเทศเลย
ขยำดีๆ ขยำเข้า เบาๆลูกพอก่อนพอก่อนอ่ะพี่การขยำ
ป้าเบียร์อันนี้ปั่นไม่ต้องเติมน้ำเหรอ เหมือนตัวเหี้ยมันนิ่มๆอะ
ขยำค่ะ อ่า ขยำไป
งั้นเอาไม่ได้
ขยำขยำไปเรื่อยๆขยำเร็วๆเออขยำเดี๋ยวมันจะเมือกมันจะออกมาเอง
เอาอีกไหม
เดี๋ยวพอเหลือแต่เม็ดก็ใส่น้ำอีกหน่อยทีละนิด
น้ำอีกไหม รอ
ใส่ทีละนิด
เอาที่เข้าที่ล้างมือน้องได้อะ
เอาเอาน้องไปล้างมือก่อนไป
ครับ
ป้าเบียร์อันนี้ทำยังไงต่อ
อ่า เดี๋ยวรอเอาน้ำที่พี่การไปใส่แล้วปั่น
อืมแล้วคนคารันจะได้
น้องขอปั่น
เดี๋ยวมาให้ยายชิมเออเดี๋ยวให้ให้ยายชิมกันว่าจะอร่อยไหม
มันเหมือนเม็ดหินอะ
ทุกคน เมื่อว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดมันไปปลูกได้นะ มันจะขึ้นเยอะเลยนะคะ
ไหนอะ
น้ำผึ้งอ่ะแม่ น้ำผึ้ง จะกินน้ำผึ้งหรือจะกินน้ำเอาเอายืมน้ำผึ้งยายมาก่อนดิ
อืม อืม
เอายังไม่ไปนัดเหรอเนี่ย
เมือกน้องเริ่มออก
อ่าใส่น้ำไปอีกหน่อยนึงแล้วพอแล้ว
อยากปั่นอะ ไหนไหนอะ
อ่า
ขอปั่น
ขยำดี
กินอย่ามันปั่นมันเละนะ
น้องขอปั่นปั่นมันจะไม่เละหรอก จะปั่นยังไงให้มันไม่เละล่ะคะน้องขอปั่น
ๆ เครื่องปั่นมันไม่มีฝาโลกอย่าเพิ่งปั่นอย่าเพิ่ง ฝาหาไม่เจอนะคะ เครื่องปั่น
ว้าว
อ่า เสร็จแล้วเอา เอากระชอนไปตั้งไว้ตรงนู้นเดี๋ยวยายจ๋าจะเอาเม็ดไปปลูก
เออกัน อันนี้นะ
เอาอ่า โอเคเอาอันนี้วางไว้นี่เอาวางไว้นี่เอาวางไว้นี่เอาผ้ามาเช็ดโต๊ะก่อนค่ะ
อันนี้ไว้ให้น้ำ
แล้วก็ปั่นนะคะ เอาเนื้อถ้าใส่น้ำไปนิดนึงแล้วก็ปั่น คนปั่น เอาพอแล้วค่ะ ปิดเครื่องเลย
อืมตักออก
เสร็จแล้วก็เอาเทลงไปในหม้อนะคะ อันนี้วันนี้เราทำแบบต้มนะคะ
ใส่ลงไปในหม้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียงไปแล้วเอานี่
สุทธิชาพาทำค่ะ
ไม่ได้เทต่ำๆเทต่ำ
เบาๆค่ะ เทเบาๆค่ะลูก
อยากขอชิมได้ไหม
อ่า เทลงไป
ๆยังยังยัง
มันเป็นเหมือนน้ำแครอทเลยอะ
อ่าเทลงไปแล้วเดี๋ยวเอาน้ำอุ่นมามาเขย่าหน่อย
คนคนนิดนึง
อ่า
มันเหมือนน้ำแครอท
แล้วก็จะต้มเลยนะคะ เราจะทำแบบเข้มข้นเลยนะคะ
ทุกคนดูดิมันเหมือนแบบแบบซุปซุปซุปเอ่อซุปมะเขือเทศ
เหมือนอะไรเหมือนเหมือนซอสมะเขือเทศเลยนะคะ แล้วก็จะต้มไปจนกว่าเขาจะเดือดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำผึ้งนะ
น้ำผึ้งแล้วก็เกลือนะคะ
ใช้น้ำผึ้ง
นี่ก็เป็นเกลือ
แล้วก็มีเกลือค่ะ
แล้วก็น้ำมะนาว
ความเปรี้ยวเราก็จะใช้น้ำมะนาวค่ะ
อีนี่อะไรเนี่ยเอากล้วยใส่
มาขโมยกินไง
เอาไปไป
ตอนนี้ก็เริ่ม
เดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปอีกแล้วเย่ๆดีใจจังเลย
ใกล้จะเดือดแล้วนะ
ว่ามึงจะพูดแต่เรื่องเที่ยวถูกวะ
นี่เลย
เริ่ม
นี่ก็
เงียบๆกันก่อนเถอะ
แล้วก็จะ
ไปด้วยเขาอยากไปนี่
มึงพูดเยอะมันก็เยอะนั่นไปอ่า
พูดแบบนี้นะคะ
พูดเยอะเดี๋ยว
กินกินอันนี้หอมมากเลย
พวกมึงอะมันสนุกหรอกกูไม่รู้
เราจะทำแบบเข้มข้นเลยนะคะ จริงๆ แบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องต้มก็ได้นะ
เออเมื่อเช้าก็เหลือห้าบาทใช่
ใช่เพราะว่า
พี่ได้เหลือ
ถ้าถ้าต้ม
ถ้าถ้าเรากินสดได้ก็จะดีค่ะ
ถ้าเราต้มมันจะแบบเก็บไว้ได้ แต่ถ้าไม่ต้มมันจะเก็บไว้ไม่ได้
ใช่ค่ะ อ่า ต่อไปเราก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะปรุงรสค่ะ
เอานุ่มใส่ตัวเองกัน
ใส่น้ำผึ้งนะคะ เอาขวดนี้ก่อนลูก
เอาเอาขวดนู้นหมด
เอาขวดที่จะหมดก่อน
อืม
เป็น
ทำนี้นะ
เต็มหมดเลย
กี่ช้อน
เทใส่ไปเลยค่ะ
อยากขยาวแล้วเทลงไป
เด็กๆทานนะคะ ก็จะหวานหน่อยเนาะ
เทให้หมดนั่นแหละ
ถ้าถ้าเกิดเออ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ย
ปิดฝาแล้วขวดไปไว้ตรงนู้น
อะชิมดูค่ะว่าหวานหรือยัง
จืดอยู่ค่ะ
จืดอยู่ก็ใส่ไปอีกค่ะ เอาเกลือใส่ไปนิดหน่อยค่ะ
ใส่ช้อนหนึ่งเนาะ อะกลับมาแล้วช้อนหนึ่งเออ
อ่า ต่อไปเอาน้ำผึ้งใส่ไปอีกค่ะ
น้ำผึ้งใส่ไปอีกนะคะมันเพิ่งกิน
อย่าเทของเขาเยอะนะ
ก็เดี๋ยวไปซื้อคืนเขาไหม
อะใส่กี่ช้อน
ตอนนี้มีการยืมน้ำผึ้งของคุณยายชวดมานะคะ คุณยายกลัวจะเทเยอะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เทเลยค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของก็บ่น
เทไปเลยค่ะ ถ้ามันไม่หวานเด็กๆก็จะทานไม่ได้เนาะ
เขาให้คนแก่กินเด็กมันไม่กินกันหรอก
ไม่เป็นไร
เอาคนลงไปเลยลูกคนลงไปเลยเออคนลงไปมันเป็นน้ำตาลผล
อ่าแล้วการเอาคนลงไปค่ะ อ่า เจ๊การนะคะเจ๊การแห่งบ้านเด็กป่วน
ใหญ่ มันคุณเดินเอาขยะนั้นไปทิ้งถังนั้นให้จัดหน่อย
เป็นคนเดียวที่ชอบทำอาหารตอนนี้พี่เคนกำลังทำกล้วยทอดค่ะ อันนี้พี่เคนนะคะ
นั่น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 เขาโล่งอันนี้ยังยกไปไม่ได้มันติดรถเข็น
พี่เคนกำลังทำกล้วยทอด กล้วยทอดเนยนะคะ
ใส่ลงในถังแล้วนั่นน่ะ
พี่เคนกำลังเข็นกล้วย พี่เคน
เหมือนเราปรุงยา
อันนี้การค่ะ
เท้าก็ไม่ใส่คุณ
นี่คือยา
แม่มดกำลังปรุงยาพิษไปให้ซินเดอเรลล่า
พิษสีแดง
อันนั้นมันเป็นในนิทานค่ะ เรื่องจริงมันไม่ใช่
เดี๋ยวมาลองชิมไหม
ชิมดูค่ะ เราจะใช้ความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวนะคะ
โว้ยบ่าวเอ้ย
อันนี้มะนาวเราคั้นไว้แล้ว
โอ้ปลาหอยคุณอีกแล้ว
เออมันเห็นคุณเดิน
หวานยัง เป็นยังไงฮะ ให้ยายจ๋าชิม
เหมือนเหมือนน้องกันโดนเกลือนะ
อืมดู
ไม่หวาน
ไหนมาดูดิไหนมาดูดิตักปัดเลย
หวานไหม
ยังไม่อยากจะว่าหวานอีก
ไม่หวานมันแบบตอนแรกตอนแรก
ใส่เกลือไปอีก หน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปอีกสองช้อน หน่อยเดียวนะไม่ใช่เค็มเกินนะ
อืมวิธีโรยเกลือนะคะทำไงท่าโรยเกลือ
พอพอพอ
อ่า
พอแล้ว
<laughs> มีท่าโรยเกลือนะคะ
แต่เปิดเลยนะ
เทน้ำผึ้งไปอีกสองช้อน
อ่าใส่น้ำผึ้งไปอีกค่ะ ไม่ต้องกะช้อนแล้วค่ะ เทไปเลย แล้วก็พอ อ่าเออพอค่ะ
ไงแล้วมันไม่รู้อะดิ
เอา
เฮ้ยอย่างนั้นละหวานแน่ละ
ไม่ใช่แล้วค่ะอย่างนั้น
อืมอร่อยนะคะ เรา
เริ่มเดือดแล้วค่ะ
ถ้าพอพอดีเลย
ปิดแล้วไปคืนเขาเลย
ถ้าพอดี
ชิมอีกทีแล้วไปคืนเขาเลย
เราจะยังไม่ใส่มะนาวตอนนี้นะคะ เพราะถ้าใส่ตอนที่ตั้งไฟอยู่มันจะขมนะ
ขมเหรอ
อืม อ่าชิมอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยคนละแก้วละแก้วก็หมดแล้ว เดี๋ยวไปให้ยายชวดแก้ว
จืดค่ะ
จืดอยู่เลย
เมื่อกี้มันกับปลาแรมแล้วนะหวานแล้วนะเขาไม่ได้กินความหวานลูก
จืดอยู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรอมันเดือดนะคะ
ไอ้พวกสมุนไพรเขาไม่กินความหวาน
เดี๋ยวรอเดือดก่อนเผื่อจะหวานนะคะ
ไม่ใช่สมุนพวกนี้สมุนไพรเขาไม่กินความหวานหรอก
ได้ประมาณสักห้าแสนคนอ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะน้ำมะนาวนะ ใส่ไปเลยรสชาติเขาก็จะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ช่วงนี้ฟักข้าวกำลังสุกนะ บ้านไหนมีฟักข้าวก็เอามาทำได้ค่ะ ซื้อท้องตลาดก็ได้นะคะ ไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการจัดใส่แก้วกันนะคะ แก้วนี้เราจะผสมเสาวรสนะคะ เปรี้ยวนะคะ เราเราชอบความเปรี้ยว มีเสาวรสแบบไม่แก่มากนะคะ มันก็จะเปรี้ยว
แบบเปรี้ยวๆแบบสดชื่นสดชื่น
ๆสดชื่นนะคะ อ่า ให้คุณยายตักน้ำใส่ค่ะ
มันไม่ได้มันใส่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวจะเปรี้ยวปากไปเลย
ฝนจะตกอีกแล้วมั้ง
กูใส่แบบมันไม่กระเด็นไปเลย
น่าทานมากเลยค่ะ อ่ะให้ยายให้คุณยายชิมก่อนเลยค่ะ ชิมแก้วที่มีเสาวรสเลยค่ะ
วันนี้จะไม่ตก
นู่นนู่นคนชิม
มันร้อนๆไปใส่น้ำแข็งแก้วแตก
นะคะ ต้องการจะชิมนะคะ
อืมขอโฟกัสได้ไหมคะ
ยกดื่มค่ะลูกยกดื่ม มันมีความเย็นของน้ำแข็งอยู่
มันไม่เลย
กูปัดตรงนี้ไม่ได้เหรอ
อร่อยไหมคะ
เหยียบแมวนะ
อือหืออร่อยไหมคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ น้ำฟักข้าวใส่เสาวรสเป็นไง ฝีมือตัวเองอร่อยไหมคะ
อืมอืม
นี่เด็กนะคะ เด็กอายุสิบขวบนะคะ อือหือ
อืมเย็นๆอร่อยมันเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆ
อร่อยไหมให้ยายจ๋าชิมหน่อย ให้ยายจ๋าชิมแก้วนี้หน่อยยายจ๋าลองชิมแก้วนี้หน่อยค่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
น้องปัดตรงนี้
ก็ได้กินผักข้าวด้วย
นี่เราอยากถึงวะ
ชื่นใจ
ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
อืม